เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม SummonersWar Chronicles กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ก็หลังจากกิจกรรม Collab ได้จบไปนะครับ ทางตัวเกม SummonersWar Chronicles นะครับก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่แล้วก็กิจกรรมใหม่เข้ามา ซึ่งกิจกรรมในรอบนี้ครับทุกคนได้ทำการแจก 5 ดาวแท้ 3 ตัว ซึ่งเป็นการแจกที่เยอะมากๆครับ พร้อมกับมีเพชรด้วยอีกประมาณ 10,000 เพชรแล้วก็ scroll ส้มอีก 20 ใบ แต่ผมว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้สนใจ scroll ส้มกันแล้วนะ เพราะว่าอย่างน้อยอะเอา 5 ดาวไปลุ้นเลยดีกว่าว่าจะได้เกลือหรือว่าจะได้ตัวที่ดีๆที่ตัวใช้งานต้องบอกว่ามีโอกาส drop ตัวแสงมืด แต่ก็อาจจะยากหน่อยนะ เพราะว่าเป็นแสงมืดนั่นเอง ซึ่งจะเป็นกิจกรรมแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนไปรับชมกันได้เลย แต่ก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยครับ อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับผม กิจกรรมนั้นนะครับเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า ทวงคืนลูกกวาดโลลิปอปนะครับ กิจกรรมนี้ต้องบอกว่ามันมีวิธีการฟาร์มหาลูกกวาดอยู่ 2-3 วิธีเว้ย แล้วก็มีวิธีการปั๊มนะฮะ อยู่ที่ความขยันของเพื่อนๆเลยว่าจะปั๊มด้วยวิธีอะไรนะฮะ ซึ่งหลักๆเลยของที่เราจะได้ครับ ทุกคนดูดิ 20,000 candy นะครับ คุณจะได้ 5 ดาวแสงมืด 1 ตัวแบบการันตีนะครับ แล้วคุณแลกได้กี่ครั้งครับ คุณแลกทั้งหมด 3 ครั้งครับ คุณต้องใช้ทั้งหมด 60,000 candy อาจจะบอกว่า เอ้ยพี่ โอ้โห ลูกกวาดนี่โคตรเยอะเลย จะหาจากไหน มันจะพอเหรอกับการแลกแล้วก็ไปแลกของอื่นๆ บอกเลยว่ามันสามารถหาพอได้แน่นอน แต่มันมีองค์ประกอบอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลย ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆอยากจะแลกอะไรครับ ก็จะมี 5 ดาว 4-5 ดาว ลูกแก้วแห่งพรนะครับ สกอร์ ส้ม 3-5 ดาว 20 ใบ ศิลาสวงสวรรค์ 10,100 ชิ้นนะครับ แล้วก็ของอื่นๆ หรือแม้กระทั่งคริสตัล 100/100 นะครับ เอาตรงไหม ในบรรดาของอื่นๆน่ะ ผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจเป็นระดับที่ 2 ถ้าใครจะโฟกัส 5 ดาวนะ ซึ่งผมโฟกัส 5 ดาวแน่นอน อยากได้ตัวละครเพิ่ม เอามาปลด Awake นะครับ เราจะพยายามอธิษฐานให้ตรงกับพรมากที่สุดนะฮะ หวังว่าจะไม่หลุด rate แล้วก็อันรองมาครับ ก็จะเป็นศิลาทรงสวรรค์ที่ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆฮะ เพราะอันเนี้ยเราได้ใช้แน่นอนและใช้เยอะมากๆครับ ผมมีล้านสองเนี่ยบอกตรงไม่พอ ยิ่งช่วงเนี้ยเรากำลังทำ rune 6 ดาวกันด้วยนะครับ ใช้เยอะมากๆ ซึ่งระยะเวลากิจกรรมครับ ก็ประมาณ 2 สัปดาห์ ก็รีบๆทำกันไว้ด้วยนะครับ ระยะเวลากิจกรรมค่อนข้างที่จะสั้นมากๆนะ ของพวกเนี้ยเราจะไปหาจากไหนครับ ไอ้ลูกกวาดเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมอันดับแรกเลยนะครับ ผมก็เป็นกิจกรรมการเคลียร์ตามเงื่อนไขต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์โถง Essence นะครับ คุณก็จะได้รับไป นี่เห็นไหม เคลียร์โถง Essence ก็จะได้รับครับ เคลียร์วิถีเติบโต เล่น arena ท้าดวลนะครับหรือว่า arena ดวลเดือดนะครับแล้วก็จะมีการเคลียร์ quest ซ้ำๆนะครับคุณก็จะได้รับของนะฮะมันสามารถทำซ้ำนะครับแต่มันมีจำกัดแล้วนะครับก็คือว่ามันจะมีทับต่อวันเนาะ0/3 1/5อะไรเงี้ยครับอันนี้คือการทำแบบจำกัดต่อวันแล้วเพื่อนๆสามารถส่งทบกันไปได้เรื่อยๆครับก็ลองคำนวณกันดูเนาะแล้วกิจกรรมเนี้ยไม่ควรพลาดแม้แต่วันใดวันหนึ่งเลยถ้าพลาดไปโอกาสแต้มที่จะไม่ครบก็สูงแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะให้ครบเลยหรือว่าการันตีชัวร์แน่นอนว่าจะได้ครับสิ่งที่เพื่อนๆควรทำอันดับต่อมานั่นคือการเติม pass เพราะว่าอันนี้มันออกเป็นแนวแบบเงื่อนไขบังคับนะครับก็คือ pass พรีเมียมเนาะราคาอยู่ที่349 บาทครับแต่ถ้าเติมผ่านร้าน OverTopup เนี่ยราคา pass เนี่ยก็จะถูกลงไปอีกนะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถได้ของรางวัลได้ครบเพราะว่ากิจกรรม pass หรือว่าการเติม pass เนี่ยเราลงทุนครั้งเดียวมันอยู่เป็นระยะเวลา1เดือนเราได้ของจาก pass ด้วยแล้วก็การคูณ2ของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเดือนนั้นๆครับเพื่อนๆก็จะได้รับไปด้วยนะครับนอกจากนี้จำนวนการรวบรวมแล้วก็การขุดแร่ต่อวันเนี่ยก็จะถูกคูณ2ไปถ้าเราขุดได้วันละ 1,000 ก็จะถูกคูณ2เป็น 2,000 ต่อวันในส่วนนี้มันค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับก็เลยว่าถ้าสามารถเติม pass ได้ผมก็แนะนำนะเติม pass ดีกว่าก็ได้แบบไม่พลาดกิจกรรมอื่นๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีอะไรอีกบ้างครับที่เราสามารถได้รับครับก็จะเป็นการเล่น arena อันนี้โอเคเราเล่นได้ส่วนใหญ่ pass มันจะคูณในส่วนของพวกโถง Ascent วิธีการเติบโตเป็นหลักนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ในส่วนของโถง Ascent ละกันครับให้เป็น 5/5 ต่อวันเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่กันเนี่ยโถง Ascent นี่ ใครฟาร์มอันนี้ไว้เยอะครับบอกเลยสบายก็สามารถจัดทีมไปได้ครับแล้วก็กด skip ไปได้เลยอันนี้มันแป๊บเดียวเนาะเพราะการกด skip นี้มันก็ ถูกคิดคำนวณเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปลงให้เสียเวลาแล้วลงอันนี้แป๊บเดียวเองกด skip ตัว skip ผมมีตั้ง600กว่าคือช่วงเดือนที่แล้วนี่คือแตกหนักมากของเกมเนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าผมได้มาเท่าไหร่ละ 1,600 โอเคอันนี้เป็น 5/5 แล้วใช่ไหมครับแต่ทุกคนเห็นสกอร์นี้ไหมครับ 8/3 คือมันสามารถดองจำนวนไว้ในครั้งถัดไปได้นะถ้าใครว่าเผลอรับหรือว่าเผลอลงเกินไปหน่อยนะครับก็สามารถดองรับในวันถัดไปจริงๆเนี่ยเสียดายนิดหนึ่งนะก็คือมันควรจะให้ได้แบบว่า มากกว่า1วันเนาะแต่ว่าไม่ต้องจำกัดเลยมันจะดีกว่านี้นะครับเสียดายหน่อยนิดหนึ่งแต่ข้อถ้าอยากให้คุ้มก็เติม pass ดีสุดตอนนี้ผมก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 2,681 คุณคิดไหมฮะถ้าผมมีคูณ2อ่ะผมน่าจะมีประมาณ 4,000 กับ 5,000 กว่าเลยนะก็คือแบบโอ้โหผมแลกอันนี้ได้แล้วนะ1ชิ้น แล้วถ้ามีทุกอันนะครับทำทุกอันครบปุ๊บแน่นอนว่าได้เยอะแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของการทำกิจกรรมส่วนวิธีการหาตั๋วต่างๆครับก็เพื่อนๆสามารถได้รับจากการเคลียร์พวก quest ซ้ำนะครับเนี่ยพวก quest ซ้ำโดยใช้ไอเหรียญเนี้ยนะครับหมายคำสั่งแห่งกราฮิลนะครับสามารถซื้อได้วันละ150แล้วก็จะมีจากการเคลียร์ตัวละครนะครับวิ่งตัวละครหลักตัวละครรองต่างๆนะครับก็จะได้เหรียญพวกนี้มาใช้แล้วก็พวก quest ซ้ำพื้นที่ต่างๆของเมืองใหม่ถ้าใครยังเคลียร์ไม่จบนะครับก็สามารถไปเคลียร์เพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมไปได้เหมือนกันนะครับในส่วนของคอนเทนต์คอนเทนา อันนี้จะเป็นกิจกรรม อันแรกที่เราสามารถทำได้ครับ อย่างต่อไปครับจะเป็นในส่วนของการฟาร์มแบบสำหรับใครที่มันเกิน limit แล้วมันจะไปหาที่ไหนวะแบบโอ้โหเคลียร์ต่อวันแล้วมันไม่พอแน่นอนหลังจากที่เราคำนวณไว้ นั่นก็คือการ bot นะครับ การ bot ออนไลน์ คือการตีบอลตามพื้นที่ต่างๆ คุณก็มีโอกาส drop เหมือนกันครับ แล้วก็ได้ไม่จำกัด ในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถฟาร์มหรือว่าปั๊มได้เต็มที่เลย แต่มีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าถ้าอยากให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับ ทุกคนเห็น map ใหม่ใช่ไหมคอนเทนา พอคอนเทนา map ใหม่มาแล้วครับ มันก็จะมีการตีสัตว์ประหลาดเกี่ยวเกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งไอการตีสัตว์ประหลาดในคอนเทนาครับ ก็จะได้รับของรางวัลไป เราก็จะดูในสัตว์ประหลาดว่าตัวไหนที่เราจะได้อะไร ได้เพชร ได้คริสตัลนะครับ เนี่ยได้พวกเนี่ยครับ เห็นไหม หินขัดเกลาเนี่ยสิ่งที่เราต้องการด้วยทุกคนดูดิ อันนี้คือบรรดาหินขัดเกลาที่เราต้องการนำมา ใช้นะครับ ก็กดไปปุ๊บ มาก็จะบอกอยู่ว่าบริเวณไหนกดไป เพื่อนๆก็จะไปทำการตีมอนที่จุดนั้น ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันคุ้มมากๆ คุณได้ของ มาใช้อัพตัวละครด้วย แล้วก็ได้ของกิจกรรมไปด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ลูกกวาดเนี่ยมันเป็นการ random drop อยู่แล้วเนาะ ซึ่ง มันไม่ตายตัวนะว่ามันจะ drop ที่จุดไหนจุดหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ ก็คือกระจัดกระจายใน map นั่นแหละ อยู่ที่ว่าเราจะตีมอนแล้วตัวนั้น drop หรือเปล่าแล้วก็ปล่อยให้ตัวละครเราวิ่งไปครับ ก็ใช้เซตที่เราได้เปรียบนะ ใช้เซตที่เราแบบชนะทางแล้วก็ปล่อยตีไป นี่ฟาร์มของไปในตัว นี่ดูได้ของอัปเกรดโอ้โหของอื่นก็ drop เช่นเดียวกัน ไหมหลายคนเขาก็จะมาปล่อยในพื้นที่พวกนี้ครับเพราะว่ามันคุ้มกว่าเพราะว่า พวกพื้นที่แรกๆที่เราไปปล่อยกันอ่ะคือช่วงกิจกรรมมันคล้ายๆกับกิจกรรมครั้งก่อนเราเคลียร์หมดแล้วนะครับ นี่กิจกรรมข้างใหม่เห็นไหม นี่ได้รับพาฮิวตอนนี้เราก็จะตีไปเรื่อยๆครับกำจัดไป2ตัวแล้วแล้วก็จะได้รับของรางวัลอื่นๆก็พยายามไล่เคลียร์ในส่วนนี้ไปให้หมดนะครับของค่อนข้างดีนะได้ทองเยอะมากในส่วนของพื้นที่ฮีโร่ก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือมันได้หมดเลยขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆสะดวกจะไปตีพื้นที่ไหนนะครับนี่ก็จะเป็น monster ละแวกเดียวกันก็เหมือนว่าแบบยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะฮะแต่ก็ต้องดูคนด้วยนะว่าคนในพื้นที่นี้เยอะหรือเปล่า มาโอ้โหก็ไปเรื่อยๆนะครับเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญของกิจกรรมทวงคืน Lollipop นะครับนี่ก็สะสมกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะลองปล่อยไปเรื่อยๆครั้งก่อนผมปล่อยจนแลก ของได้พอสมควรเลยนะครั้งนี้ก็น่าจะปล่อยจะโฟกัสเน้น เป็นในส่วนของ scroll แสง scroll 5ดาวแท้3ใบจะพยายามโฟกัสในส่วนนี้เป็นหลักส่วนถ้ามีส่วนที่เพิ่มเติมอะไรผมก็จะไปทำการ แลกส่วนอื่นๆมาส่วนใหญ่อันดับ2ผมจะแลกเป็นศิลาสวงสวรรค์นะแต่ในส่วนนี้ผมมองว่ามันคุ้มค่าแล้วก็ได้ใช้งานมาก พิเศษนะครับมากเป็นพิเศษโอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ